จ้าแพ้วจ้า วันนี้มาพบกับช่องแพ้ว Channel วันนี้เฮาสิไปวัดกันเนาะจ้าแล้วก็สิมาเตรียมของกันเนาะสิไปทำบุญเนาะจ้าโควิดมันเริ่มซาแล้ว เดี๋ยวไปกันเลยจ้า ไปเตรียมของกันเลยเนาะ อันมื้อนี้ก็สิมาเตรียมศีล ให้อันคุณพี่สิไปวัดเด้อจ้าสิไปทำบุญกันแหมเบิ่งเงียบศีลงามๆให้เพิ่นก่อนเด้อ หาศีลแบบฉุกเฉินเด้อจ้าเย็บเอาเลยเนาะเย็บงามๆเอาเนาะ เพิ่นใส่งามๆไปวัดจักหน่อย สีงามๆพี่น้อง สีเทาบ่ สินสินลายสองสองลาย สีใส่แบบยางยืด เดี๋ยวเราไปเย็บเย็บล็อก อันนี้พวงแล้วแล้ว เฮากับมาเย็บล็อกเนาะเพราะว่าอัน อันพวงซื่อๆมันบ่อยู่ดอกกันพวงกันลูกซื่อ โอเค อันใส่ยางมันใส่ยาง <laughs> เอามาใส่ยางเด้อบัดเนี่ย ใส่ยางมันจังใส่ง่าย อากาศร้อนๆต้องใส่แบบ เอวยืดนี่ล่ะใส่สำบายที่สุดละ เตรียมศีลเด้อจ้าเตรียมศีลไปวัด สิใส่ไปอั่น ไปวัดจักหน่อย โควิดมันซาแล้วเฮาก็อยากไปทำบุญ เตรียมของไว้ตั้งแต่โควิดบ่ทันเซาพุ่น ไม่โอ้เสร็จแล้ว เอามาบัดนี้พี่น้อง งามบ่ เรียกเลยดิเฮ็ดแบบง่ายๆใส่สะดวกเอามามามาเร็วๆมาใส่เบิ่ง
ว้ายคืองามแท้
เออเอาเอาใส่เบิ่ง
อ่ะ
อู้หู โอ้ย แม่ป่าสี
ใส่ขังนี่ก่อน
แม่งัว ใช่ได้บ่
สวย
โอ้
ได้ได้
อืม
เออเอองามงาม
เอาเสื้อของในบอ
เอองามงามอยู่เด้งามอยู่เด้
เออ บ่เขาก็ได้
เอาเข้าข้างในกะกะ ใส่ยับเข้ามาอีกเบิ่ง
เขาห้องออกข้างนอกเบิ่ง
Hit the curry the curry
เออยับออกไปยับออกไป สวยบ่ค่ะแป๊บเดียวเองเอาหมุนหมุน เอาบัดนี้เฮาก็สิไปเตรียมแต่งหน้าไปวัดเด้อจ้าบัดนี้เด้อ ค่ะ เอาเอาทาแป้งซะก่อน ค่อยสิแต่งหน้าเนาะ เอาหันใส่กล่องได้ไหมล่ะ
อ๋อ
ของเฮาทาแป้งพับบ่ได้เด้อจ้ามันมันแพ้เหงื่อออกแล้วมันแพ้
ข่าวหรือยังคะ
ขาวแล้วค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
เอาขาลง เอาคิ้วนี้ให้คิ้วหน่อย
คิว
คิ้วยาว แต่งหน้าให้แม่มั่วจะบาดมัน เมคอัพ by แพลวค่ะ คิ้วน้องนกสวยสวย คิ้วสวยไม่ไม่ตกเลยนะมาดามดูสิ
อืม
เพราะว่าอันนั้นคิ้วหนูอัน ก็คืองามอยู่เด้พันนี่ การไปการมาเนี่ยเป็นไปทัวเลย
อืม
ด้านเนี่ยงามงามงามบ่เศร้า วิแต่หน้านางใสขึ้นนะช่วงนี้
อืม
ไปทำอะไรมาคะ
ออกกำลังกายค่ะ
ดีมาก ควบคุมอาหารด้วยนะคะ
งดน้ำตาลค่ะ
ได้คิวแล้วเด้อปะเนี่ย
พอกัน
ไงกวานบ่มันไงอีกกันบ่
เออเอาไงแต่ว่ามันอันมันโกงแล้ว
แอนเขาบอกว่าเฮ็ดคิวแฮมคือเกาหลีเด้อเธอ
อืม เฮ็ดตรงๆพอ
พี่วะ
เออ จังนั้น
เอาตาสีใดเธอ
สีธรรมชาติ
ธรรมชาติลงโทษยังไง
อันละบ่
อืม อันนี้ยังไง ปัดแก้มมั้ง
อ่า
อันนี้ท่าตามันบ่
แมน
คือใส่อันนี้แน่ปัดคิ้วตัวไหน
บัวอุปกรณ์ฉันอยู่ไสบ่ฮู้มีสีอื่นบ่
โอ้ บ่เป็นหยัง
บ่เอาสีเหลือเด้อ
น้ำตาลได้บ่
ได้
นี่เด้อพี่น้องอันอุปกรณ์ส่วนตัว โอ้งามขนาดเลยสีน้ำตาลแยกไปทั้งหมด แต่งหน้าไวบายแพลวนะคะ แต่งจะได้งามพี่น้องคนแต่งงาม ว่าแม่นลูกค้างามเด้คนแต่งนี่งาม อันเฝ้าสิไปวัดอันก็เล่นหาอุปกรณ์มาท่าน เคลื่อนลงมาทางหลัง เคลื่อนที่ เอาแง่บึงจะพองไหมเลือดบ่
หนาว อืม
เห็นนะ
โอ้มันต้องท้าขึ้นทั้งเทิงสิ
เออเห็นบ่
ว้ายสิบปีแล้วไม่เคยแต่งให้คนอื่นแต่งหน้าให้ <laughs> อืมเราก็ได้ทริคใหม่ๆนะคะ
ใช่เอาผู้กันปัดแก้มเธอไปไหนเนี่ย
No have
แนม
ปกติงามเห็นเนาะบัดนี้ บังบัง
อัน จุ่มอันใส่กันเด้อ คุยออกยังไงกันมันงามผด มันสัดเจนผด เออหน้านางดีขึ้นจริงๆนะเนี่ย
อืม
จริงๆหน้านางดีขึ้นจริงๆอืมออกกำลังกาย
ออกกำลังกายค่ะ ควบคุมอาหารค่ะ
ควบคุมอาหาร ว่าต่อเอหลายด้วยพี่น้องแต่งยังไงก็สวย เข้ามันมันโบกหนาเฮา ชัมโบชัมโบ ชัมว้าวชัมว้าว เอาเบิงโอเคบอ
อืม
ว้าวบักคาคือเกาหลีเอาท่าปากปะเนี่ย เนี่ยท่าปากเนี่ยท่าตาวะเนี่ย
แล้วถ้าปาก <laughs> อื
<laughs> ท่าอะไรจะถามด้วยสัว
ม อืมอืม
เอาเมนปากเบิ้ง
มากี่กระเดียม
โอ้ย เมนไม่เบิ้งกระดู เออลิปอันนี้ดีว่ะ ของมาดามแน่เลยใช่ไหม
อืม
ของไผ่
อืม
เธอ เออสีนี้เหมาะกับเธอ ปื๊ดปะโถ
พุยรุย you know พุยรุย
เพื่อนคุยลุยดิโอ้โคเรียน
ปุยลุย
คุยลุยบอ ใส่เบิ้งมึง
สวยยัว
เฮ็ดผมบอ
บอกว่าจำนี่ล่ะ
อุ้ยงามบักคาเฮียงสิ
แต่ก็เกือบ
เอาผมเธอก็ดีอยู่ด้วยนี่
อืม
ผู้ใดว่ามันหยอง
ฉันนี่แหละความรู้สึก
อืมเลิศเขายื่นให้เธอได้ดีขนาดนี้แหละ
คนอย่างสะพุงงามแท้
มาช็อตสุดท้ายสิบายบายคุณผู้ชม งามบ่พี่น้อง ใสๆเด้ เพราะว่าสุเทียเราสิแต่งแบบจัดๆจังสินะมันดีค่อยก็
อึจืออึจือ
ค่อยก็ค่อยสิแต่งให้เราเนาะ แล้วมาพบกันใหม่เด้อเดี๋ยวอันบัดนี้เฮาสิไปวัดเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวค่อยพอกันเด้อ ไปกันเลย เจ อันนี้เฮาเตรียมเตรียมของสิไปถวายเนาะจ้า อันนี้เฮาเย็บหน้ากากผ้า ของของพระ จักชิ้นก่อนนี่
น่าจะสิบสิบแปดชิ้น
สิบสิบแปดชิ้นสิบแปดชิ้นนะจ้าอันนี้ หนูกับเอื่อยเย็บเย็บเย็บเองนะจ้าจะเอาไปถวายเพิ่นช่วงนี้มันช่วงโควิดเนาะเฮาก็อยากให้เพิ่นใส่ของดีๆเฮาก็เย็บเอง
เย็บแล้วก็ขายพอ ขายพอ
แล้วก็เตรียมยาเนาะจ้า กล่องยา กล่องยารักษาโรคเนาะจ้าอันนี้เฮาไปซื้อมาจาก คนละซูเปอร์ แล้วก็ธูปเทียนนะจ้าเอาไปถวายเพิ่น แล้วก็ผ้าไตรด้วยจ้า ผ้าไตร
ยาใครว่าขโมยกินไหนเนี่ย
แล้วก็บาทเนาะจ้าเฮาก็มาฮอดหม่องอันบูชาพระพุทธรูปแล้วเด้อจ้ากำลังสิย่างไปย่างข้ามทางไปซื้อ อยู่แถวอ่อนนุชนี่ล่ะจ้า เป็นร้านสังฆภัณฑ์เนาะค่ะ ร้านเพิ่นก็เฮ็ดดีดีเด้เบิ่งบ่ให้เข้าร้านเด้จ้าเอาเสือกฟางแบบ กันคนไว้อยากได้อันใดก็ให้แจ้งเจ้าของร้านจ้า เพิ่นก็สิ เอามาให้เนาะจ้า
เดี๋ยวเราไปไปวัดกันนะคะ
อ่าเราเตรียมข้าวสาร กิโลนะ
ห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโล แล้วก็น้ำดื่ม พระพุทธรูปเรียบร้อยเตรียมเรียบร้อยนะคะ ไปเลยค่ะ
ไปกันแล้วเด้อ เฮาสิไปวัดอยู่นนทบุรีเด้อจ้าวัดอิหยังบ่ ลองไปวัด บัวขวัญดูจะเปิดหรือเปล่าไม่รู้ ยังบ่ฮู้อยู่ว่าวัดสิเปิดบ่เปิดเด้อจ้าพากันกำลังพากันออกไป ตอนนี้สิบโมงกว่าแล้วสี่สิบเอ็ดโมงแล้วจ้า เฮาเตรียมของเรียบร้อยแล้วสิไป ถวาย เฮาอยากทำบุญนะจ้าเพราะว่าเฮาอั่น เพื่อเป็นสิริมงคล ไปกันเลยนะจ้า เดี๋ยวขี่รถกันเด้อ
ท่านผู้ชมจ้า เฮาสิขึ้นมาไหว้พระกันแล้วจ้า เท้านะคะ ก็ถวายสังฆทานกันแล้วเนาะจ้า วัดบัวขวัญนะคะ ขึ้นไปไหว้พระกันเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศทั้งโบสถ์เด้อค่ะ เฮาก็บ่ได้ถ่ายวิดีโอดอกแต่ว่าก็เอารูปมาให้ชมกันเนาะจ้า สวยงามอีหลีจ้าเป็นพระอารามหลวงเนาะจ้า รูปนี้ก็สิเป็นวิวทางล่างถ่ายมาจากเทิงโบสถ์เด้อจ้า ฝั่งซ้าย อันนี้เป็นรูปฝั่งขวาจ้าศาลากลางน้ำเนาะ อันนี้เป็นรอบๆโบสถ์จ้าจะมีแบบระฆัง ให้ให้คนมาตีเนาะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมทางหน้าเนาะค่ะก่อนเข้าวัดเนาะ อยู่นี่เพิ่นก็เฮ็ดโรงทานเนาะจ้า บรรยากาศดีๆจ้ามีหม้องให้แบบ กราบไหว้บูชา หลายอย่างหลายแนวเนาะจ้า อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์หอยเด้อจ้า ก็พากันมาไหว้พระราหูเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า เฮาได้ถวายของเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิกลับบ้านเพราะว่าโควิดอยู่โดนบ่ได้บ๊ายบาย ที่เข้ามาชมคลิปแพลวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ติ๊ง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  เข้ามาชมกันทุกคลิปเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย